โอ้ย นอ ละท่าน ผู้ฟังเอ้ย บัดนี้มนต์สิจาเป็นโค สาวนักเรียนทำโต จนได้กลมกโซละนา เจ้าเอ๋ย โอ้นอพ่อแม่นางได้ส่งให้เป็นเงินใช้ส่งเรียน ให้หัวเกวียนหอมทั้งควายบักเทิกคู่ หมดไปแม่บ่จมนางพัน
ตอนนี้ผ้า หัวหน้าข้างนางเพิ่นมาซื้อของ <laughs> สิพยายาม มลฤดีพรมจัรกไปต้อนเพิ่นครับ
เออ
กับบ่ฮู้ว่าได้สิขาดคืนเนี่ย
เออจะเอาส่วนมากสิเป็นแฟบเป็นน้ำยาพื้นสบู่พวกอันนี้ล่ะค่ะกระดาษ ค่ะพอซื้อไปแม่ซื้อไปกล่องใหญ่มันสองมันก็สิเบิดแล้วมันจำเป็นซื้อไปหกแพ็ค ค่ะ
นะครับเอาอันนี้ก็คืออีกส่วนหนึ่งพี่น้องขันไปฮอดแล้วก็ ผมสิประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องในฮู้ว่าคันผู้ใด ใจบุญอยากสิร่วมนะครับทำบุญ ซอยชีวิต
ค่ะ
ผู้เขาเจ้าบ่สำบายก็ผมสิบอกอีกทีหนึ่งว่า จะรวบรวมกันแบบใดเนาะ
อันนี้กับผู้ใหญ่นี่ให้มา
<laughs>
<laughs> ให้มาอันเหลือนี่ก็สิมีคณะออกสมทบกันเนาะ
ก็ สมทบ กันไปครับ
โอ้ นอ ละท่าน ผู้ฟังเอ้ย บัดนี้มนต์สิจาเป็นโค สาวนักเรียนทำโต จนได้กลมกโซละนา เจ้าเอ๋ย โอ้นอพ่อแม่นางได้ส่งให้เป็นเงินใช้ส่งเรียน ให้หัวเกวียนหอมทั้งควายบักเทิก
แฟนเพลงเล่าหลาย นะครับแต่ก็เล่าก็เลยบ่สำบายมา7 ปีแล้วถามนั่นอังคณางมึงมือขึ้นนี่7 ปีแล้วครับพี่น้องเบิ่งสภาพของเราเด้อเดี๋ยวไปฮอดผมสิ ไล่ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับตอนนี้กำลังเข้าหลายหลายหมู่บ้านอยู่จักสิอยู่จักสิแม่นบ้านนี้คือบ่แม่นผมก็ยังบ่เข้าใจ เอารถคันนำหน้ามารถอังคณาง นะครับเพราะว่า สายศิลปินด้วยกันก็ อยากมาซองมาแย่งเบิ่งกันครับพอซอยได้ก็ซอยกันไป นะครับตามที่เฮา มี จิตมีใจมี จตุปัจจัยสิซอยกันแบบใดก็ วางไว้ตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้บังคับกันเนาะ ซอยมา ห่อเดียวก็ดีใจ นะก็ถือว่าซอยกันพี่น้องครับซอยกันย่ำเจ็บย่ำป่วยย่ำทุกข์ย่ำยากจังซี่ล่ะ อันนี้มาฮอดทางลาดยาง ทางนี้โอ้สิเป็นทางลัดมาที่มีขี้ก็ได้ เพราะว่าตั้งใจสิมาเลยมันไกลไปเลยผมก็มา แล้วก็ระยะทางผมมา จากหนองบัวมาฮอดพี่ประมาณ โอ้ มันสิบอกมัน600กว่ากิโลหรือมั้ง
600-700
6คือ700กิโลพอแล้วครับ ขาเดียวนี่นะ
ค่าน้ำมันเติมสองเที่ยวก็ตกไป3,000
3,000มาเติมเมื่อกี้อีก 1,500 3 4,000 4,500แล้ว
พัน
4,000 5,000แล้วนะครับ อันนี้ก็บ่ได้ว่านะครับตั้งใจว่าสิมาบ่ได้จมว่ามันหน่อยมันหลายดอก ถ้ามาเฮาก็ มาเห็นสภาพเห็นความเป็นอยู่ของเพิ่นก็เฮามีอิหยังสิซอยกัน ได้ก็ซอยไปมื้อนี้ก็รวบรวมทุนทรัพย์กับ อังคณาคุณชัยกับซื้อของไปฝากเพิ่นนะครับก็บ่ฮู้ว่าได้หยังไงก็เตรียมรถโยกไปแล้วครับ ครับพี่น้องครับก็คือสิฮอดแล้วล่ะเบิ่ง บ้านไฟรถของอังคณางเพิ่นมีไฟเลี้ยวเข้าไปแล้วนะครับ แต่ผมก็คือสิแม่นบ้านหลังนี้ล่ะ เนาะนี่คือบ้าน นักร้องที่พี่น้องชื่นชอบคือมลฤดีพรมจัรกพี่น้องครับ
โอเคอยู่บ้านเราสองหลัง
เราก็โอเคอยู่แต่ว่าผู้ที่อยู่ ล่ำกินกับปัจจุบันนี่ผู้ที่ ดูแลเราสิอยู่ในสภาพใดอยู่จังไดค่ะพี่น้องก็ จังจะลงไปเบิ่งพร้อมกันพี่น้องครับมาฮอดแล้วล่ะครับพี่น้องครับ
โอ้ย ละว่าสังขารเอ้ยสังขารคนบาดยามเท่า ละยามเมื่อเบิดแห้งไป ทางลูกเต้ากะแนงนาย เลี้ยงลูกใหญ่มาเป็นเจ้ามาเป็นนาย ปายสองผู้เฒ่า ได้มอมมอง สองแต่ทาง ได้มอมมอง แม่นนังคอย เดนอเดนอ เอ้ย นอ เออละมาบัดนี้ยามชีวิตพ่อแม่คอยถอยอ่อนเบิดแห้ง
สิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ จาก ราชินีหมอลำอังคณางกุลชัย
กับไอ้มันกันนั่นร่วมนำกันนั่นล่ะ
พร้อม กับ ยายหนาย่านร่วมกัน เจ็บเล็กผสมหน่อยซื้อมาเพิ่มเติมเพื่อได้ขาดเขินเพื่อได้ใส่เนาะ
จ้ะ
ก็ได้ซ้ำนี้ก็ถือว่าได้อีกส่วนหนึ่งที่มาเบิ่งกันซอยกัน กับพี่น้องก็ ฟังข่าวนี้นะครับฟังข่าวหรือเบิ่งคลิปนี้อยากสิซอยเล่าก็บ่ยากซุมื้อนี้ก็ มันส่งทั้งเคอรี่ก็มี พี่น้องอยากสิซอยเล่าเรียงอันใด นะครับเดี๋ยวผมสิบอก ซื้อบอกหมายเลขซื้อ บ้านซื้อหยังเล่า พี่น้องสิซอย อันใดก็จังส่งมาทั้งเคอรี่ก็ได้อีกส่วนหนึ่งของใส่ของซอย
แม่น
เอาของ
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
นี่ไผนี่ไผนี่
แม่นนังคอย
ไผ พี่นาง พี่นาง
ไม่นั่ง อ๋อหูจักอยู่หูจักอยู่
อันลูกหลานจักพ่อใหญ่หน้ายานบ่ลูก หวัดดีเพิ่น
อ๋อ
เรามาเยี่ยม
เราก็สิ เราสิบ่เคยเห็นหน้ากันแหละ
พ่อใหญ่ใหญ่ เอามาให้กับเอื้อย
<laughs> ขวัญใจผมนี่เนี่ยขวัญใจผมนี่เนี่ยเจ้าเนี่ยนี่ฟังเพียงจำฟังก่อนล่ำเจ้าประจำ เมื่อนี้ก็มีโอกาสมาแวะยินข่าวว่าสำบาย เออนำสิ่งของเล็กๆน้อยๆมาฝากเด้อ เอา
มะม่วงเนี่ยลูกมะม่วงอ่ะมะม่วงไอ้
กะ เอาซ่อนชีแล้วก็เอาซ่อนตักเอา
มะม่วงนี่อยู่สวนอันป้าไปสอยเอาโอ้ห่อนห่อนบ่ไหว
ไว้ว่าสิมาให้ล่ำสู่ฟังอยู่ได้เลย
ลำได้อยู่บ่ ลำได้บ่ เนาะ
<laughs> ถ้าลางคนสิสนสิของใจว่าผู้ใดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือ อันนี้เอ้ย มลฤดีพรมจัรก
ดีพ่อจักเจ้าสาวนักเรียนตำโต
สาวโรงเรียนตำต่อว่างมาลำทางก็เปิดฟังอยู่เด้
แล้วก็มียังก็คือลูกอันลูกลายไปกินข้าวแจกนั่นนะบ่แม่น
เกลียด
วิญญาณแม่
วิญญาณแม่วิญญาณพ่อวิญญาณแม่นี่ล่ะ
วิญญาณพ่อวิญญาณแม่
ได้ฟังอยู่ข่อยได้ให้ได้เบียนั่นเจ้าอยู่
ตะกี้ก็ไปเดินสายน้ำแม่คณะก็ทุกข์ยากลำบากน้ำกันคือเห็นตั้งแต่ผู้นี้กำลังได้ท้องผู้นี้ไปล่ำเดินสายผู้นี้กำลัง
ท้องผู้นี้
ผู้นี้ก็ได้น้อยๆนึง ผู้ยิ่งนั่นกำลังท้อง
โอ้
ทุกข์ยากไปน้ำกันไป
เนาะ
ตะล่อนตะล่อนได้เงินได้เงินก็ไป อันเอาอันไปล่ำร้องไปแล้วเขามาเอาลูกกินนม
ผมไปอากฟังสร้างซุ่มเจ้าอยู่หม้องใดที ผมไปล้มสักส่วนนั้น เจ้ารับลงเรือมานี่ ญาติพี่นี่ลำที่หลังผมนั่งฟังอยู่รอผาเด้ไปกับสมโพธิดวงสมพงษ์
ตาไป อ่ะ
สุดแต่ว่าหลายสิบปีแล้วดอกอันนี้ว่า
สมโพธิเป็นช่วงนั้นเป็นเซี่ยวกัน ร้องห้องอาหารขอนแก่นบู
นั่นล่ะผมไปนั่งฟังอยู่ทั้งฝาทั้งอันเอี่ยมผาน่ะนะ
อยากเลย เอาเข่าบ่กิน
ไปล้มสักตะกี้
เพิ่นอยากเพิ่นอยาก
อ๋อ
ถ่ายให้แม่หน่อยลูกถ่ายรูปเลยนะ
นั่นนั่นนั่นเอา
ค่ะ
กินหลายๆมันจังสิอ้วนขึ้น เอา
ขอบคุณ
ห้วยเขียวครบบนต้นเห็นไหม
เขาอันนั้นอันตอนเราไอ้ให้คีโมนะเขาอัน เขาออกบัดถอนออกให้เบิด เอาเขาอยู่บ่เขาอยู่บ่เราสิกินเขาไว้นี่นะลูกไว้นั่นละ
โอ้ เอาป้อนเราโหลดป้อนเราโหลดไม่ยากไม่ยาก
ไปไว้พุ่นนี่อันเอาไปพุ่นน้ำอัน
เอา
เอาเขาให้ลูกไส้แล้ว ลูกกกนี่แหละไปล่ำน้ำอันฉันตะกี้อันปักนี้น้อยๆนี่ลูกผู้ทองก็มีอีก
ท้องก็มีอีก
ไปเดินสามกันทุกข์ยากกันนี่ดิ
เอานี่แหละคู่ทุกคู่ยากเพื่อนทุกเพื่อนยากเพื่อนว่าเลยนะ
เออ
เพื่อนลำบากขาเบิ้งแลกันซะตัว
เบิ่งอยู่ก็เบิ่งไปทีละ
ดูแลกันไปสละ สัมพังผู้ใดก็ได้ฮอดไถก็ฮอดหันละ
กินหลายตัวนี้
มากินเขาได้หลายอยู่นี่เป็นแต่แซ่บอยู่
แล้วก็มีผู้ดูแลเราป้อนเรากินเราก็สินั่นอยู่
เอา สู้ไปสู้ไป นี่
กินเสีย
โอ้ยเนาะ ฟังสะออนเสียงมากันนำทางกันฟังกันเสียงกันสะออนนั่นเปิดสาวโรงเรียนตำต่อ
สารเพศตำโต
งอมออกมาบางหันนะ ครับพี่น้องแฟนเพลงผู้ที่ชมคลิปนี้อยู่ชมคลิปไรนี่อยู่เด้ออยากสิซอยเล่าอยากสิ บริจาคเครื่องใส่เครื่องสอยก็แล้วแต่ นะครับก ฝากมาทางเคอรี่ก็ได้
เออนั่นแหละ
เคอรี่นี่เบอร์
เบอร์ยัง
ซื้อบ้านซื้อแล้วซื้ออหยัง
มลฤดี บุญรถครับ
มลฤดีบุญลบ
บุญรถบุญรถ
มลฤดีบุญรถ
ครับ
บ้านหยังบ้านเนี่ย
บ้านโบกม่วง
ที่บ้านบกม่วง
บ้านบักม่วง
บ้านโบก
โบกม่วง
บ้านโบกม่วงบ้านเลขที่เท่าไหร่
บ้านที่6ครับ
บ้านเลขที่6ตำบล
นาแวง
ตำบลนาแวง
โอ้กินได้
อำเภอเขมราช
อำเภอเขมราช กับจังหวัด
อุบลครับ
อุบลพี่น้องกะ
โทร063
063
505
505
ได้อีหลีเนาะกินข้าวมาเจอ
3422
อิ่มอยู่บ่เอาอีกบ่เอาอีกบ่
3422
3422
เอามาปาดมาอีกในลูกเราบ่อิ่ม
อ้าวพี่น้องอยากสิส่งเครื่องใส่เครื่องสอยเด้อก็ส่งมาตามที่เบอร์นี้แต่ว่าถ้าบ่อยาก บริจาคเป็นปัจจัย ผมเสียให้หัวหน้า
ไปพุ่นก็ได้แล้วแต่
ของมันนี่ส่งไปหาเราก็ได้
มานี่ก็ประมาณ70 70กว่ากิโล
เดินทางมันนี่นะ
เดินมาให้ได้อยู่
ก็บ่เป็นหยังเราเอาบุญนำกัน
ก็ได้อยู่
ว่าอำเภอเป็นไส
อำเภอเป็นไซเอสไซเอสบ่
เบอร์ S แต่ว่ามื้อนี้มันบ่มีเลยได้เบอร์ M ก็คือสิได้อยู่นะตักเนาะ
ครับเพิ่นโตเอวเพิ่นหน่อยอยู่ครับ
เอวละหน่อยเพราะว่า อันนี้ก็เอาอัน มันบ่มีลูกเบิดอันมีแต่เบอร์ L กับเบอร์ M ก็เลยเอาเบอร์ M ได้อยู่ดอกใส่ได้แต่ว่าใส่ให้เล่า
โอ้ส่งกินข้าวแซ่บอยู่เว้ย
แซ่บเที่ยวก็มาป่อนบักม่วงกับเบิด2หน่วย3หน่วยคือกัน อันคันว่าคันมีผู้อัน
ปกติเห็นท่านอยู่นี่ว่าบ่กินบ่ค่อยหลายเลยครับ
บ่เป็นปะนางบ่ป่อนปะนางป่อน มีผักหวานอยู่บ่ลูกผักหวานเพราะว่าเขาไม่นักกินจังซี่แล้วก็มีกินได้สิแล้วก็สิอ้วน เพิ่นดีใจบ่อัน ที่หา
พี่น้องเปิดฟังก่อนล่ำเราเด้อฟังเสียงเราเด้อเพลงเก่าๆช่วงระยะเราฟุ้งเฟื่องอยู่ในขณะนั้น สาวนักเรียนตำต่อพี่น้องครับล่ำผู้ไทยนั่นน่ะ
เลยพาส่วนมากก็ นำทางมาแต่แล้วเนาะ
โอ้ยว่ามันสิฮอดแต่หลวนมันบ่ฮอดง่ายปานใดตัวนี้แม่ว่าซั่นเนาะ
ไกลเติบอยู่
โอ้ยว่าสิให้ล่ำ อันสาวนักเรียนตำต่อเนี่ยพอจะได้จะก่อนบ่เนาะ
บ่ได้ฮู้เด้นี่
หูได้ยินบ่หู
หูบ่ได้ยินครับ ไปแล้ว
เพราะเรากินได้กินเขาก็บ่ม่วง
เนาะโอ้ยกินเป็นแต่แซ่บไปไว้นี่แม่
กินได้
แรกๆได้ยินอยู่โดนๆไปแล้วหูก็บ่ได้ยินแล้ว ครับ
จักปีแล้ว
มันเป็นรอบนี้ได้5 ปีแล้วครับ
อ้ายก็ตายอ้ายเราก็ตายหลายปีเลยเป็นคู่กันฉันน่ะไปเป็นอันอยู่ ศูนย์มะเร็งเป็นจิตอาสาไปล่ำให้ผู้เฒ่าฟังอ้ายรักษาอยู่หั่นล่ำแต่ชั้นใต้หมอก็อยู่เครื่องไปนำผู้ไปได้เขาก็มาฟังข้างล่างผู้ลุกคาเตียงบ่ได้ก็ไปล่ำให้ฟ้อนพูนจนสุดพุ่น
อืม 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 เออเออเอา
เป็นอัน ก็รับ
สู้ไปสู้ไป เย้เอ้ยสู้
บ่เราสิเศร้าอยู่ดอก
โลกสู้ภัยเด้อ
นู่นน่ะเรากินเสร็จป้า
อืมกินข้าวได้มันก็ขึ้นมาทั้งตัวสุขภาพแหม่ พูดละอย่างบุยๆแต่ผมก็บ่กินหลายไปนี่เด้เลย
พูด
เออ
ดีใจเนาะเอาสิป้อนเล่าเด้อลูกเด้อ
เออดีใจ เราก็สิดีใจน้ำลายเห็นมาหา
นั่นล่ะ
เอา พากันไป ก็ได้แต่เบิ่งกันแลกกันสิล่ะพี่น้องเด้อผู้ที่ชมคลิปอยู่ก็ได้ครับ
ค่ะค่ะ
ก็เหลือตนศาสตร์กับสงสารกับซอยกันด้วยน้ำจิตน้ำใจ
ค่ะเพราะว่า
พี่น้อง
ตะกี้เรากับพ่อมีอยู่มันก็ดังว่าวิญญาณแม่แล้วก็สาวเวทก็ต่อพอดีมาป่วยตั้ง10
อืม อืม
กว่าปีแล้วเนาะมันบ่มีเวลา
คนวางสิเดี๋ยวหัวหน้าว่า หาลางคนเนาะอันนี้บอกหาลางคนบ่ได้ว่าผู้ใดหาลางคนว่า
เออ จ้าจ้า
ช่วงเจ้าดังๆมาเนี่ยเงินเจ้าได้หลายๆเจ้าไปใส่เนี่ย หาลางคนถามมาแบบนี้เด้ครับ คือมันบ่แม่นลักษณะไหนเด้คือหมายความว่าเพลงดังเนี่ยบ่แม่นว่าสิรวยไปตลอดเด้
ใช่
นักร้องนะครับ
ค่ะค่ะ
ผู้ใดก็คือจังนายทุนเพิ่นผู้ร้องเนี่ยก็จุนเจียไป <coughs> ระดับหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วเราป่วยมา9 ปี 10 ปีเนี่ย
น้ำนี่ลูกน้ำให้กินอ่ะ
พี่น้องว่าเสียเงินใส่รักษา เอางานการก็บ่ได้เฮ็ดมีแต่ใส่กับใส่พี่น้องกระทบโควิดมา 2-3 ปีพี่น้องคิดจังได แล้วเพิ่น ป่วยเป็น10 ปี10 กว่าปีแล้วเราสิลำบากส่ำใดพี่น้องอันนี้ผมบอกสู่ฟังซื่อๆดอกก็แล้วแต่สิพี่น้องสิเหลือตนซาดนะ
เดี๋ยวสิได้โตนเนาะอัน
เออ
แมงข้านางกลับมาอยู่แล้วหาเทื่อหกเทื่อแล้วอัน
เอาสาธุ
ท่านเจ้าคุณก็บอกว่าให้มาเบิ่งมาแย่งเด้อมันอยู่ใกล้ๆ
อืม
70 กว่ากิโลนี่ล่ะมาได้อยู่
อืม
ก็ได้เงินได้คำกับแบ่งปัน
ครับ
นี่ล่ะคือจังมื้อนี้ก็กับพ่อใหญ่นี่ก็สมทบกันนั่นล่ะเอ้ามาตกนี่ล่ะ
ผมเดินมานี่ผมตั้งเข็มไม้เบิ่งเนาะจากบ้านผมว่ามัน700 กว่ากิโลพุ่นเด้
โอ้ยคุณแล้วเนาะ
มานี่ ก็ตั้งใจสิมาโดยตรงนะ ก็ไม่เห็นสภาพอยู่ก็
อันเรากินยาแล้วบ่ครับมียากินบ่
นี่อยู่ครับ
เอายามาให้เรากินข้าวแล้วกินยาเนาะ อันพอแล้วเนาะอิ่มแล้วเนาะ
อิ่มไปอิ่มไปเนี่ย
เอาอีกบ่
เอาอีกวะ โอ้มีแต่สักเงาอย่างเดียวเว้ย
โอ้
<laughs> สู้บ่ถอยตัวนี้แหม
เอามามื้อนั้นก็ป้อนเบิดอันทั้งเท่าใดเดี๋ยวนี้
โอ
เบิดข้าวเบิดเรากิน้ไหม
นั่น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 
บัดนี้ผู้เห็นว่าคันแม่นว่ามาปฏิบัติเราแบบนี้ทุกมื้อมันก็มาบ่ได้
เออ
ก็ให้ลูกให้หลานมันก็ได้เราก็สิบ่กินคือเฮานั่น
อืม อืม กาสิได้ใส่ประจำก็คือจังแพมเพิร์ด
เพิ่นเพิดนั่นลูกใส่ประจำบ่ลูกกลางคืนใส่ให้แม่นบ่กลาง
เนาะ
ครับก็คือก็ใส่ให้อยู่แต่ว่าเพิ่
เว้นก็บ่ได้ใส่
อ่า
นหั้นร้อยต่อดอก
เบิด เบิดแล้วบ่ของอันปะนางซื้อ
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่บ่ลูกก็ซื้อมากล่องใหญ่สองกล่อง
อืมอืมนั่น
ใส่ได้อลูกยังอยู่
เราก็เบิ่งนี่แล้วก็แข็งแรงอยู่ในจังน้อยอยู่ แต่ว่าผมเบิ่งขีดช่วงหนึ่งเลยนอนติดสาดอยู่เด้ ติดสาดติดหมอนอยู่
เออ
อันนี้ส่งกินข้าวกินน้ำ
ช่วงเป็นแรกๆ
ไอ้วันว่าจักผู้ใดว่าซุมนี้บ้านหลังนี้เขาเจ้าก็มาเบิ่งอยู่เด้เจ้าก็ดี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 
อืม
ว่า
อืม
ย่าง
แต่
ย่างดูหลาย
เราเตือนมาพอเราก็เมื่อยเนาะ
ก็เลย
อืม
ขาก็เลยดีแน่ขึ้นมาแน่
พอแล้วเนาะบัดนี้ย่าง
คือขันคนเป็นโดนๆหนึ่งก็คิดไป
ครับ
อาลูกเก็บซะลูก
ว่ายันเป็นภาระ
อาลูก
ยันเป็นภาระต่อผู้ดูแล
อิ่มแล้วเนาะ อิ่มแล้ว
อันน่ะ
กิน
นี่นะเด้อพี่น้องเด้อฝากความบอกความจาหาท่านผู้ชมกำลังชมชีพอยู่ในการนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะนี่คือหัวหน้ากำลังคุณชัยเพิ่นกับผู้ดูแลอีกผู้หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
กับหมู่พวกเป็นฝูงกันไปเดินสายกินสุขกินดีน้ำกันเนาะ
ค่ะนำกันนั่นล่ะ
พี่น้องอยากซอยเหลือก็สอบถามทางอางกำลังคุณชัยก็ได้บอกเพิ่นแน่
ก็ แต่ว่าอันมันก็บ่แม่นว่านั่นก็ดอกคือว่า เป็นเพื่อนกันเป็นหยังกันก็ถ้าบ่มีจิตใจเมตตากันมันก็มาบ่ได้ก็สงสารกัน
แมน อืมอืมอืม
เป็นคนคือกันเนาะค่ะเป็นบ่ว่าแต่เป็นหมอร้องหมอลำถ้าผู้ใดอยากเป็นเฮาก็ช่วยเหลือกันเท่าที่ช่วยได้เนาะ
แมน ถูกต้อง
ค่ะ
ครับอันนี้ก็ฝากคำบอกหาเด้อ
ก็
ผู้ที่ใจบุญทั้งหลาย
เพิ่นก็ ได้โอนเงินมาให้แม่อังคณางคือท่านพระครูอัมพวันอยู่ชัยภูมิเพิ่นสิมาอยู่เพิ่นว่าพัดลมก็เบิดนี่พัดลมก็บ่มีเพิ่นว่าสิเอามาให้อยู่บ่อึดพัดลมแล้วก็
อืม อืม
อันเพิ่นก็ส่งเงินมา 1,000 บาท
อืมสาธุ
แล้วก็น้องสาวอีกอยู่ทางไอ้ นครนายกก็1,000 บาท
อ้าวสาธุแล้ว
กับไอ้ตำรวจอยู่นี่น้องชายนี่
อืม
พัฒนานี่ก็ 500 หลังจากนั้นพัดโทรศัพท์พัด
โอ้ยเป็นยังบุญเด้อ
เสียใส่บ่ได้กำลังได้โทรศัพท์ใหม่ <laughs> โทรศัพท์ใส่บ่ได้ก็เลยบ่ได้ไล่นะคะคันไล่ไปเขาก็สิมาซอยหลายอยู่
เออ อ่า
ค่ะก็สิเก็บ
063
063
505
505
3422
3422อันนี้คือเบอร์ลูกไส้เราเด้อ
ใช่เล่าจ้ะ
กระสอบถามนี่แล้วจังโอนไปหาทั้งแม่อังคณางพี่ก็ได้
ค่ะ
เพื่อความมั่นใจพี่น้อง
ค่ะ
คันบ่สบายใจแต่ว่าในเมื่อผู้คนสิท่านผู้คนสิบริจาคจังได้เป็นกับบริจาคที่เขาล่ะ
นั่นล่ะ
อันนี้ก็ถือว่า
ท่าน
นำใจจากพี่น้อง
ทนายเพิ่นก็ว่าอยากมอบให้แม่อังคณางนี่ล่ะไว้ใจเพิ่นว่าเพิ่นมากับผัวกับเมียเพิ่นน่ะ
กาลเวลาเนาะ
นั่นน่ะ
สภาพนั้นกับปัจจุบันเนี่ย
ตอนเราสกอนเราป่วยไปอัน ล่ำอันนาง12แล้วอ้วนอ้วนขาวจุนพื้นปัดมาบ่เข้าเดียวปึ๊บลงรถอ้วนอีหลีเนาะ
นี่นะ ห่วย
ครับ
จนว่าพักกันหัวปาดมาอ้วน
ช่วงนั้นเพิ่นอ้วนเด้
จะไปเปิดเบื้องนาง12นั่นแล้วแสดงเป็นยักษ์เฮ็ดคือแสดงหยังก็คือได้อยู่นี่
ห่วย โอ้ยเนาะ
นางอันยักษ์อันนาง12เรื่องอันรับแสดงเป็นยักษ์จ้า
นักขมุดสีเนาะวะ
เราป่วยแล้วจังฟื้นขึ้นมาแม่นบ่
ยักษ์กันแหละ
นาง12
อ้วนขาวจุนพูนยังวะ
แล้วละ
ถือว่ามีน้ำใจแล้วเนาะคนเฮามีน้ำใจให้กันแล้วกัน
จังได๋คันขายมีจังหวะมาพี่ก็สิแวะมาถามข่าวคือเก่าละ
แวะมาถามข่าวคือเก่าหั่นแหละ
ให้ช่วงให้เศร้าซะเด้อ ให้ช่วงให้เศร้าซะเด้อให้สุขภาพแข็งแรง ให้อ้วนให้พี่ขึ้นกินเขาได้
อีเขาหลายๆปานนี้
นอนหลับ ร้องเพลงให้มันม่วน
อัน ยายมากินแล้วบ่ลูกกินข้าวแล้วกินยาคุณอา
เดี๋ยวให้เราอันนั้นครับมัน
สาธุสาธุ
สาธุไหว้
ย่อย
สาธุ
ก็เป็น
เองครับเดี๋ยว
จักเบิด
อืม
เดี๋ยว เอื้อยนี่จักอยู่บ่เอื้อย อันนั้นพ่อใหญ่หน้ายานพ่อใหญ่
เลยจังหัว
หัวแล้วเนาะของแนวหัว มันเห็นลูกอีตัก
เออ
หลานเพิ่นน่ะนะก็หลานอัน
นี่แหล้วหมอนี่แหล้วครับ
ใส่เลยเพิ่น
เอาบ่บอกเบอร์
สุ
เบอร์นะก็บอกเบอร์เพิ่นแน่มันจังสิโอนมาได้
เออ จะ เบอร์แม่อังคานางน่ะบอกค่ะ
เออ
0890290226โทรมาจากแม่นางสิส่งให้ดอก
เออเอาว่าซ่า
แล้ว 089
089
029
029
0226 26 เบอร์เดียว
0226 เบอร์เดียว
บ่มีเบอร์อื่นค่ะ
กันเบอร์นี้ขึ้นมาก็แสดงว่าแอบแฝงแล้ว
เออ
<laughs> อยากโทรหาใหญ่หน้ายันก็086เด้อ230 8794ปรึกษากันได้
โอ้ยกินข้าวแล้วบ่
นะครับผมก็สิประสานทั้งหัวหน้าอังคณางคนใช้พี่
จ้าจ้า
อะไรก็ได้เนาะเพอผมอยู่ใกล้ใกล้กับผม
แล้วท่านเจ้าคุณเพิ่นก็มอบหมายให้นำแต่เจ้าคุณอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดน่ะ
โอ้
โอ้ยเจ้าจะเป็นสิเจ้าไปเบิ่งให้เด้อเพิ่นก็
โอ
ยิ้มดูได้ยิ้มยิ้มได้
้ ยิ้ม
ไงเขากันเลย
โอ้ยรอยยิ้มเลย โอ้แน่นอนแน่นอน มีรอยยิ้มด้วยหัวแล้วบาดเนี่ย
ดีใจ
เออ
มาหาดีใจ เนาะดีใจเนาะดีใจดีใจ
เออ
นั่นพุ่นโอ
เออโอ้้ย
ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะใช่ล่ะตัดให้อยู่บ่ละลูกเล็บนั่นบาดนี้ยาวแล้วได้ตัก
เออ
4G เขาจะออกมาอยู่ครับ
ตัดออกให้เรานี่เด้อนี่ลูก
4G เขาออกมาทุก
เออนั่นแหละให้เราตัดด้วยนี่
4G
เออตัดออกตี
ซุ่มอันนั้นนะครับ อสมเพิ่น
ดีแล้วเราก็ได้บุญได้กุศลเฮ็ดนำแม่ลูกดูแล
สิไปหนามาลังกันจะได้กับโทรหานี่เด้อ
จ้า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 
พอก็จะได้ประสานงานกันอะไรก็ได้
ประสานนั่นแหละมีหยังก็นั่นแหละติดตามอันนี้ก็
ไปทั้งพุ่นก็ไปแวะคือเขาหั่นละ
เอาลูกเอา ไปทิมน่ะก็ซื้อมาให้อิหยังก็ครบเบิดแล้วล่ะอิหยังก็ได้
แยกกันเด้อ พิจารณาอันใดขาดเขินขาดหยังก็จังต่อเติมเอา
จ้าค่ะ
เออ มันนี่สิเมียให้จากแล้วมันเด้อ
อันนั้นก็ได้โดนอยู่ดอกอามา
สิเมื่อแล้ว
ตรงนี้แหละ เออเท่าไหร่ลูก
ครับอันนี้ก็คือ
ค่ะ2,300
ภารกิจจบหม่องนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อจบหม่องนี้
ค่ะจบมื้อนี้ ค่ะ
ก็เที่ยวหน้าจังหวะมีก็สิแวะมาใหม่
จะว่าใหม่เนาะค่ะก็
กับหัวหน้าเพิ่น
มาเยี่ยมเยียนกันพาพ่อใหญ่เฮามา
ก็
ก็เพราะว่าอาคณะก็สิมาเบิ่งเราอยู่แล้วค่ะ
ครับอยู่ดีมีแห้ง
ค่ะ
ครับบรรยากาศถือว่าเฮาแยกกันหม่องนี้
พี่มาถ่ายพี่ให้เห็นเราเป็นอย่างเห็นเรานั่ง
เออมา
อ่ะเดี๋ยวนี่โอ้เพิ่นอยากมาเพิ่นอยากมาอยากมาอยากมา
โอ้อยากถ่ายนำมา
เออเอามาลูก
มา นั่น
มายืนมายืน
เอาเรานั่งก็ได้หรือเอานั่งเก้าอี้เอาโอ้อยากถ่ายนะเออ
เออถ่ายนำ
เอาถ่ายรูปนั่
ไปเวียมาจับมาถ่ายไป
มาถ่ายมา
นั่น
อ่ะ
นี่ละยืนอยู่นี่ยืนอยู่นี่ นั่น
เนี่ย มาลูกมาทางนี้ลูก มาเลยมา เอาไปเรื่อยๆ มาลูกมามาเข้ามาเร็วๆ
นี่คือแม่ มลฤดีพรมจัรกเลยพี่น้องเด้
สองแต่
อนี่ครับเอาสักรูปเนาะแล้วแข็งแรงขึ้นแล้วเด้
พัฒนาที่ลูกหลานหลาน แข็งแรงกินเขา
มามื้อนี้กินเขาได้หลายแล้ว
กินบักเขาเบิดจานบักใหญ่บักม่วงสองหน่วยสามหน่วยผู้กินน่ะ
แม่นนางคอย
ถือข้างข้างนั่งป้อนเลยไว้ว่ามัน
ป้อน
10 หน่วยหมด
เดโน
ค่ะ
สุขภาพดีเอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มเลยค่ะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
คุณ FC
ขอบคุณขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับอยู่ดีไม่แห้ง
ค่ะค่ะ
เออละมา
สาธุสาธุส
สาธุค่ะ
บัดนี้ยาม
า
ค่ะ
ชีวิต
ธุ
ขอบคุณค่
พ่อแม่คอย
ไป
ะ
ถอยอ่อนแห้ง
นะครับครับ
ไป
ผม FC
ร่างกายเคยแข็งขันกะลวง
ใหญ่เลยครับ
เอาเป็นยังบุญเป็นยัง
โลย
ระวัง
ผมว่าแต่อัน
บุญเด้อ
คันว่าหูตาเศร้าผมขาวแทบจะลอน
ที่รถไฟทางภาคใต้
ก็คือตั้งแต่ก่อน
เอา
ไป
เมื่อแห้งหลายเลี้ยงลูกเต้าบ่เคยท้อ
อาสิมาเยี่ยมไม่ดอก ใหญ่เอ้ย
ไปสิเมื่อ
หรอกห่อใจ
ฮะ
ลูกหลาย
ถุงขายถุง
แล้วก็
คนพ่อแม่
ขาย
โอ้
เลี้ยงไงได้
ใช่ละ
อยู่กิน
เอา
พ่อแม่พี่ชีวิตทรัพย์สินได้ลงหวด
นั่งลงนั่งลงเอาส้นตูแล้วเนี่ยเด้อ
โอ้ยพุ่นน่ะส่วนโตพุ่น
เขาในหน้าป้าในน้ำงัวควายอยู่ในคอก
ส้นโตส้นโตสาธุสาธุ
ซื้อของให้กับเบิด
นั่น
พ่อแม่ขายของให้ได้เฮียนหู
ร้อยแล้วเอาเงินให้อีก โอ้ยอัน
เอาสมพรสมพร
พ่อใหญ่นี่เอาเงินให้นี่ป้าดใบพันบุตัวนี้แม่ เอาให้ซื้อของให้กับเบิดเกือบ 2,000
ลูกแม่
เอาสาธุ
บุได้นี่
เอ๋ย
สาธุ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
เบิดไปแล้วก็แล้วพ่อ
นั่นเอา
เก็บไว้เด้อเก็บไว้ไปสันเมื่อก็ได้ตะ
แม่บ่เสียดาย หวังอาศัยลูกตอน
ไม่แล้วไม่แล้ว
ไปเมื่อเด้อลูกเด้อ
ปลายเพิ่งพาเวลาเขาบาดหาตกเดียวนี้
เบิ่งดูแลยายเด้อลูกเด้อ ไป
ลูกได้ทำงานดี ลูกพัดมีเงินใส่ผัดลืมไหล ทิมพ่อแม่ ทิมพ่อแม่ คำเอ๋ยลืมผู้บังเกิดเก่าคุณเท่าหลดบ่มี แม่นี่นะ มาคือโหดหลายเด้ โอ้ยน้อง มาคือโหดหลายเด้ คือโหดลูกผู้นั้นคือโหดลูกผู้นี้มิตรจิลีบ่เห็นไผ ลูกสุขกายสบายใจเจ้าจังลืมมารดาใด ถึงยามนอนไม่นอนให้ มือคำหมอนลูบไป
เมื่
ครับ
อบ้านแล้ววันนี้มาเยี่ยมเราตลอดอยู่ดอกเอาเบอร์โทรให้นี้ได้ตัก ค่ะก็ได้โดนอยู่ดอก
ครับ
แต่พ่อใหญ่ก็ มีน้ำจิตน้ำใจหลาย
ครับ
ลูกแม่เอ
อยู่เนาะ
ขอบคุณสุขุสุขคนที่ชมคลิปนี้พี่น้องครับอยู่ดีไม่แห้งครับพี่น้องครับ
๋ยแม่สิคอยอยู่เด้อครับ
ค่ะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ มี
อด
จิตใจเมตตาสงสารกันเนาะซอยเหลือจุนเจือกัน
ใจ ชาวบ้านห้ามเข้าป่าสาสิเห็นหน้า
อิหยังก็ คำจุนโลกนั่น
ครับ
ลูกบ่
ค่ะเมตตาธรรมคำจุนโลกเป็นว่าเนาะ
จ้าจ้า
เมตตากันค่ะขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ
สาธุสาธุครับ